สวัสดีทุกคนวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่งานบุญออกพรรษาวิธีเขาลงจันทร์หรือว่าอีกชื่อนึงก็คืองานบุญ s วง n g เห่าท่าวัดจันทร์นั่นเองทุกคนตอนนี้พาทุกคนอยู่บริเวณสามแยกปากประสักเนะาะฮะซามแยกปากประสักก็อยู่ถึงกันเดียวเขาจะพาทุกคนล,ลงไปทางด้าน คิดได้รอบเพิ่งบรรยากาศอยู่ภายในงานของเพอ่นเรียกว่าเสียงอาจจะแปลกๆอันึงทุกคนอว่าเป็นวัดเนาะสบายกตพักไม่ได้ลงคลิปมาอาทิตย์ก็เมื่อวันนี้ถ้าเสียงอ่าแปลกๆหรือว่าอาจจะพักน้อยไปได้ก็ต้องขออภัยเพราะว่าเมื่อยเจ็บคอเลยทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องเอาเพื่อเป็นกำลังใจเอาได้ทุกคนเดี๋ยวเอาจะพาทุกคนเาะ ตามเส้นทางหรือว่าบริเวณที่กัจาเปิดบูธขายเครื่องไปก่อนแล้วนอกจากนั้นกัาก็จะพาทุกคนเข้าไปบรงทางด้านในทางด้านในนี้เพจ่าจะมีเป็นงานะจะมีเวทีอะเวทีมีมีรายงานอยู่ด้วยเดี๋ยวเัจจะพาทุกคนไปเลาะเบิง้งอลจาจะมีเครื่องล่นเล็กน้อยอย่างด้านในมารบริเวณนี้ของประเทศเรามีเป็นปลายงานของเพื่อนไปยินยดีนตอนรับสู่งานบุญออกพรรษาปวารณาและชรวงเฮีอประเพณี ที่ทวารจันทร์ปีสองห้าสามเนาะแล้วเขามันในนี้ทางเส้น,นจะโล่งไปแต่ว่าคนจะมีคนอ่าเป็นล่านอ่าผ่ากรรมการบ้วนปีกายนั่นแหละวมีคนเฮ็ดเป็นงานแล้วก็อีนเราจะพาทุกคนเลาะบริเวณที่มันมีบูธขายเครเื่องลายลายน,นี่ก่อนคนก็นเริ่มล่าแล้วทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เศ้าเจ็ดแล้วดิมือที่เศร้าเก้าก็จะเป็นมือที่ทุกคนก็จะแห่กันมา อ่าลากระทงเนาะอาจจะพักน้อยๆได้พายามทานอมเสียงทุกคนต้องขอไครเพรที่เป็นวัดเที่ยวเห็น่าเจ้าพพจ์กันลงเฟสว่าที่นี่เจ้าพรให้ใส่เครื่องเสียงหรือว่าเครื่องขยายเสียงปฆษนากันต่ว่ายังเห็นอยู่ทุกคนด้านโดยเฉพาะด้านถึงเนาะด้านถึงวันเ้าเปิดขี้ฝุ่นไอแต่ว่ามาด้านลุ่มนี่ก็เริ่มเริ่มเงียบละ ก็ <c oughs> จริงมันจะมีเรียนหนึ่งเขาไปนั่นในเลีนเข้าไปในนี่จะเป็นเลีนอ่า <c oughs> เป็นบอลตลาดเต้นแดงปกติอะไรก็จะเปิดปกติแต่ว่ามันก็อาจจะมีนี่ทานตอนนี้ก็คือเป็นทานค่าเครื่องกินมาแทรกแท๊กไปแต่ละมองเข้ามาทางหน้านี้โดยสันญหญ่จะเป็นเครื่องสมางแต่มื่อวานนี้คนยังบ่หลายเุยคนอันทียบเซปิกายนี้นี มื่อนี้ว่ายังปลอหลายเดี๋ยวมื่ออื่นมืออื่นคันว่าเอาว่าเอา,าจะมาท่าให้เบิ่งเพราะมื่อนี้เป็นแรงวันศุกร์เนะาะมื่ออื่นคนอาจจะหลายเดี๋ยวเอามาติดตามทำโซ่บ้างหนึ่กันก็จริงโดยส่วนตัวแล้วซัมนี่ซอฟพอด,ดีรอดทุกคนว่าว่าปลอหลายกะเติมหนึ่งเลยทุกคนนะบ้างไหม บ่จะปิดน้ำพื้นท um, <th <no uh uh. uh ี่สองนะสี่ร nice> ว่าจะปิดนะเสายตังแสนบเดอรรู้ว่าจะปิดนะหวยซุ้มเนาะมาเลยเนาะเฮาเซียนันลาแดงฟีฟี่มีความเดิรือว่าจะปิดซิ่ยบอดเราเจเคาเลยมาหนี้เขามาไหนวิลาเนี่ยทุกคนเที๋ยว่าอยู่น้องคนพลายเขามาไหนนี่คนหลายเลยอันนี้เป็นบูดอย่างนี้โอ้นี่ซุ้มซุ้มเล็กอันนี้เป็นหวยพอดีวันนี้เป็นมือหวยออกหรือว่ามือเล็กออกพอดี มัน็ Respect, มีมุ so ่เ ah ah. oh. like. like. ลยให้ปีน oh ี้2023คุณแก่อ่นได้เยรเด้อย่าลืมดาวดดแอปดาวฟ้าของเราไปไซเด้อพแม่พีน้องรอกคนพงยังในนได้รุ่นเป็นคนน่รวยแล้วรุ่นเป็นเศนษฐีแล้วยังได้รุ่นทักของลังมัเอินนะไทมาุ่มเรกกัากนเด้อวันน้นาะขาโตมุกโตเนาะสามโตสี่โตหกโตก็ได้เด้อ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมอยาจะพาทุกคนเลาะลงไปอาจจะบอกได้เขาทุกห้องทุกคนเพราะว่ามันกว้างในสหรับอ่าส่วนเจ้าโนของเราบริเวณที่เพิ่นจัดงานบุ่นช่วงงานนี้นะการดูแลตั้งแต่ซ่อแยกปลาประสักก้มจริงมันกายซ่อแยกปลาประสักขึ้นไปพ้างบนแหละบอนที่จุดที่เพิ่นป้อยหงายบนเลยลงไปจนสุด จนฮอตเขตด์อ่าห้องมอมอสดอ๋อแปลว่าเป็นเขตที่กว้างข่วงไรสำหรับงานบุญโจงเงือปีนี้นะครับได้ยียังโบทันได้แต่จลืมมาจวดจานจะได้ทางหน้าปุ๊บเอพวกเอาเนาะจะมีของติดเท้าติดเบอให้อีกด้วยเนาะซื้อครบปหนึ่งเศษคือเอาไปเลยเนาะว่าเพราะว่าจะปิดบวกเสื้อหมดเงียบเลยทุกคนที่เขาเห็นข่าวเพิ่นบอกให้ใส่เครื่องเสียงรจะมาเมื่อนี้มัน อย่างดังสนั่นเลยแต่ก็ยังดีคันเทียบกับปีกายนี้มันปีนี้คือว่าค่อนข้าง,งมาบวบุญไหยหลายแต่กับพอดีเลานะเนาะทุกคนรอล,ลายอยู่

มีของแถมให้ชื่อสองก็แถมให้้กินมได้เล้เทีบคอมใปลาวใสา้วใสาว่าเมียากไริงเจ่ต่อวเรามีราคาปูให้ากันไปตั้แต่เริ่มต้นหนึ่งแผงสาวีพารบอไ้แล้วมีรถเบ เอาสินค้าใดก็ได้อยากซื้อสบู่มีฮอไงทุกคนมาเอเซียว่าคนหลายไปยังการดไงมาเสียจดกันหนึ่งแสนเกียรือว่าคนสองแสนเกียตกับสาบนบุษซุปอือมาซันที่หนึ่งเลยก็สันที wow ่สองไเลอดแห้งอีนี่เลอขาวปาโอ้เป็นรถของธนาคารน่าจะเป็นรถของเขาจะมาตังค์บุญ มีป้ายยังไงบอนป้าบุญบนจีบแล้วเราจะลืมถามบนโจงเงาท่าวัดจันทร์เด้อนะในทุกวัมีคุณป้องแล้วเนาะ่าลืมเขียนชื่อแล้วกับเบอร์โทรทีู่ไทยเนาะเวลาเวลาเปิดตรงนี้เราจะได้มีสานอันนี้จะเป็นซอยข้างวัดจันทร์เขาบอ๋อเป็นซอยอาหารทุกคนเป็นอาหารข้าวอาหารอ๋อมีมีบอนกระจอเกาะคอเปรดนำเดี๋ยวเราไปรอไปอู้เอ๋ยละ

อ๋อเป็นซอยอาหารเดีย๋ยวไปรอบบ้างนี่จะอาหารอาหารลน้ลนๆนอู้แต่แซ่บไปแต่แซ่บขนาดลยขนม เงาเล้ทุกคนมันจะสุดุ่นเลยเดี๋ยวเขาจะกลับออกไปนอกเพราะมันค่อนข้างว่าเงยาจะพาทุกคนเข้า้อมละน้อยเนะาะพากันจีละไปมันคุยนี่คือสี่สิบสองโมงก็คืนหมดแหละพยายามพาละ่อนละเล็กวอนละน้อย แ่อี้วตกออกไปเดวทีแ้ะแค่นี้บูบจะลายนิดนึงคือเต็มยี่สิัทางเลยแถวตนาวัดจันทร์กคนอันนี้เป็นตนาวัดจันร์เอ้าันนี้มีบูธห่วยอันวิละอันนี้น่าจะเป็นห่วยพูด อ ages, ันนี้ม so. ืดปิ like ๊กเลยไฟดับมาเลยจะไหนกับห้องเอาใส่ใดอกไฟอ่ะยังทางจันก็จะน่าจะไฟดับกจ้านข่รถะับาข้าขนม เจนีนพาทุกคนเราอาจจะบริพาอย่างหลายเพราะเก็บคอได้ทุกคนก็ขลอดภัยแกอย่าลืมน่าฝากทุกคนเลยถ้าเพื่อใครเข้ามากรับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เนาะถ้าเราเป็นสองน้อยสองหนึ่งก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อแอ้วมีกระตุนไม่อย่างเรียนนี่คือไฟดับหมด ันัท <accurately S 2> ี่าสดีแมักต่วาผสมระเนุ่มา้องแตัว <classical> น <human> ี่เป็นแฟนที่มาผสมน้ำยาปร๊บมานุ่มมาเลยทุกคนที่ว่าวุ่นวายกันอยู่เฟซบุ๊กว่าบุญบายใส่เครื่องเสียงแต่ว่ามาม่นี้ก็ใส่เหนใส่ปกตินะ นี้บุกสีซีบริษัทสีซีโอ้ไฟช็อตทุกคนโอ้โหไฟช็อตทุกคนไม่ยินแต่ทุกคนเสียงไฟแตกโคตรมิตายานเลย ต่ย่านเนี่ยวะโอ้มีคนอนบอโอ้ที่คน,อนบอ,อ,นนบอดับไเลยใส่เนี่ยดับบปเลย <c oughs> สายไฟสะพานหัวถ <laughs> ั่วมันมืดมันมืดทุกคนมืดหมดเลยสถานนี้ยังมีไฟลุกยังมีคนมอดไป

มอไฟไปะเนี้ยมอดเลยวะมอดไฟแล้ววะใส่ไฟไปะเนี้ยทุกคนพลาดลงมาด้วยซ้น่จะถเห <m uch in noise> มือนมืดไปลเลยแถวนี้นะ <m uch in noise> น <c oughs> มืดคนเต็มใเมื่อกี้คนแตกซ่าลเลย เงียบไปดูเพื่นก็พากันใหอันโอ้แลนออกเมื่อกี้เพราะว่ามันแตกแตกเป็นตายานแห้ตอนนี้เราน่าจะอยู่ซอยอันมอง เออมันจะไปซอสอมมันไกลๆมองลำพูทุกคนเดแล้วรอต่อแค่นี้ไฟมาปกติได้ท yes, yeah. mm ุกคนเดี yeah. giant, um, uh ๋ยวชิบก็ใส่ไฟที่มันขาดเมื่อกี้แบบแบบมันใส่ง่ายนี่เลยมันจะขาดมันตกมาเนาะพอไฟมันสั่น่าจะ่ได้คนใส่ไฟหล่แล้วมันไฟบอลอนนะน่ะ ไฟบอมะ่วยให้อ่ไฟมันาดเพราะว่าสไฟมันอาจจะน้อยหนึงหน่วะเพาะงานนี้เป็นงานง่ายในคนก็ใส่ไฟมาเยมาได้ได้ทำได้ทำได้มาเลยมาเลยทีพันของพวกเรา้วแถม่ดิได้จบงานไมดเตอนเช้าขอจะขอทุกคนไม่เพเจ้าหน้าที่มนอะไรเจะมา ไข่เครื่องรัดอันนั้นบอน,นคนลนะหลายๆนาะงอร่อยทุกคนยำกระสุดง่ายเนี่ยนี่อยาจะพาทุกคนไปบางบอนนั้นมันมีอก็เจ้าเห็ดเป็นอันต้องใหม่ง,งามๆอยู่ผมจะก,ก็เนื่องเท่าจะพาทุกคนขึ้นไปบางบริรเวณน,นี้ก่อนเพราะว่ายังยังเท่า บริเวณเข็มของหรือว่าแถวส่วนนักราซิตี้ที่เราอย,างางยาังบอลจะพาทุกคนไปเบื้องอยากไปเบิ้งบุญก่อนแล้วสุดท้ายนะครับจะพาทุกคนไปเบิ้องวันที่เพิ่นเฮ็ดเป็นทางออกอยู่ทางหลังหอกคำก็คือเพิ่นเฮ็ดเป็นดอกก่นคล้ายๆดอกบวัวง,งามๆเลยทุกคนตอนนี้เราอยู่บริเวณทางเส้นลงเข็มของก็คือทางเบื้องส่วนนักราซิตี้อันนี้จะเป็นมองหารอาหารที่ก็จะมีโต๊ะให้ ผู้ที่มาเที่ยวมานั่งลินนั่งกินอาหารฟังเพลงก็จะมีฟกช่องแต่ว่าตอนนี้กำลังจะเปิดเดี๋ยวต้องเฝ้ายางเพื่อที่จะลีกลีกสิทธิ์ของเพิ่นเนาะเพราะว่าอีกไม่ต้นิ่นก็น่าจะเกี่ยมเปิดฟกช่งองเราเห็นเพิ่อนอประจำเราสำหรับน้าห้องเพิ่นมีเต็มทุกคนอ่านแล้วก็มีเท็กคนไหมมันมีเวทีอยู่นี่เนาะข้างหน้า ไอสองไปทีก็คือปิ้นหลังใส่กันเลยแต่ว่าอาจจะเข้าไปไหนบ่าดพอเขาห,หยินเปิดเพลงมาดังๆเลยคนละ้างหน้าหมดมีเพลงไว้ทุกคนแต่เขาเชื่อนะมันเป็นบูธอาหารเลี้ยนแล้วก็ให้คนมานั่งแบบคล้ายๆเป็นคอนเสิร์ตเลยเนี่ยเบิ้งไหมบมอโอ้น่ัชดาเธก็จะเปิดเพลงไว้ ก็มานั่งกินเบียร์กินอย่างไรโอ้่น่าจะเป็นไฟดับตัวเส้นเส้นมาฮันเมื่อกี้เส้นที่ว่าไฟดับน่าจะมาต่อมานี้นี่ไฟดับบมเลยเราจะกลับไปเบองๆทางด้านหลังของคบปันเจารนวงเพราะทางนี้เขาเปิดเพลงเลยทุกคน ต่อตอเปิดคลิปอยู่อีกบริเวณเจ้าบูธของเน็ตคาเฟ่เดี๋ยวรอลงลอ่าตอนนี้อยู่ทางด้านหลังของมูลนิธิมูลนิธิจีนหรือวัดจินเดี๋ยวรอลงลต่อ จะพาทุกคนไปเบื่อเที่วทางด้านล่างส่องอมาดูมาสมมจาจองเอเครื่องปันจะนงมนจะมียนไม่จะให้ตกใางง้นราคาเริ่มต้นเพียงแค่5้0 0กิจเริ่มต้นเพียง5,500กิจเท่านั้นขอชิญพ่อเม่พี่น้องคองไปพี่ป้านาอาาวนาสาวสาวเลมนั่นะราคาเริต้นเพียงสองสุขี มันน้่ันขอลายเลยันลลายกคนาโฆษณาว่น <ont> ยังไงังด <rawd> ังคนคือลายมือน่าจะหลกว่านี้พ่ามัเป็นมืออ่วันที่7ก็ยัง อีกสองสามมือสำหรับงานข้เพิ่กนกะคาดว่าน่าจะฮอตมือวันที่สามสิเบเอ็ดก็จริงก็จะขายเครื่องตั้งแต่เมื่อวานเมื่มกอก่อนผมละครก็จะเอาสองสานทีก็จะก็เริ่มมาเปิดบูธขายเครื่องประทา,จานาจังสินะพ่อะก็จะเสียค่าค่าเซลล์เลยเดี๋ยวจะลองเอาไว้อันหนึ่ง โอ้โซจิฮอตบอนันโซนสัตว์ปูเปาทุกคนสัตแมนเดีว่าใกล้ๆนึงเว้ยใกลๆนึงเวสัตว์ปเป่าเนี่ อ่เ็เ็เยตองจะได้เลยไอลได้ซื้อเหนเนาะี่น้องเนาะออบุอจัดไปนีินย่งแเออทาอีเม่พนธามเออนี่พนธามมันลบไปอเป็ดีหลักไปปานเฮียนมาวันลบเลย เนี่ยเนี่ยกิสฟุตมปา่วนนี้จะเป็น่นสัตว์ฟ้าเปาล้นโอ้อันนี้นี่ดอกดอกกลุ้มนน่ะเดี๋ยวสัตว์ใกล้ ้รเบางว่าเราเล็กเราน้อยทุยกคนเพราะงานเพื่นมันกว้างกว้างหลายอันนี้ไม่ยิงปืนมีกระบอกปเนะเต็มเลยท่านี้ก็มีห้องตุ๊กตาทุกแค กระนาเห่าใกล้จะฮอดบนทางด้านหลังของหัวปันเจ้าอนุวงศ์แล้วกคนจะว่าเปิดเพลงค่อนข้างว่าเกือบทุงห้าทุกคนมาเท่ยวนี้นะมีทหารปูเป้าเวลาที่พูกเปิดเพลงก็เลยว่าอยากาท่ายักนิดน,นึงสลับกับท้ายคลิปว่าหาอาจจะตัดท่าย้อนเล็กน้อยไปเพราะว่ามันมเ,เ,เปิดเพลงเป็นบางหา้านนะ Lạp, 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 không lạp, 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 ไปออรอจะทอดแล้วกวนันมันมีนอกใหนยอง,งานเดี๋ยวไทยเบิรงก่อนที่เราจะปิดลิปก็ที่สุดแล้วแหละใกล้ที่สุดงานเพลินแล้วแหละรอจนเมื่อยหนึ่งตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงปายะอมาตั้งแต่วางทุกจริงออกออกบานประมาณห้าโมงทุกคนแจว้วารถก็ติดเลยรถติดมาตั้งแต่แถวพลนแล้แวเท่ยวโฮมกันยสินจนวอรฮอตเก็บข้ออีก เพราะมันเป็นอ่ช่วงงานเทศกาลง่ญ่ของนคราลงจันรทร์ก็เลยให้เอ่อพวกคนมารอหลายจะมีทั้งภายในแล้วก็ตั้งประเทศเนาะเราถึงตั้งแผงเันน้ำไม่เนี่เป็นมือวันศุกร์ค้าท้อื่นมือวันเสาร์แล้วกามือต่อไปเมื่อคือเนาะมือวันอาทิตย์คนน่าจะหลายเพราะว่าเออจะเป็นมือวันพักค่อนเด้อ่าประชาชนอยู่ตั้งแฝงก็น่าจะเดินทางมา เลยางมือทิตย์นี้คนหล่าแน่นอนเพราะว่าเป็นมือที่อ่าปกติเราโดยชเไ่ว่าผู้สาวก็จะจะพากันมาอ่าลอยกระทงอยู่แขมของนี้นอนเดียวเขาจะมาถ่ายทำให้เบิ่อจะจะาฝากากดไลค์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเพืที่จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาลงลิปใหม่ไหมก็จะพายามาถ่ายมื่นกับันว่า บอกข่าวแยกกัจะมาอัปเดตให้เพิ่งอีกท่านึงแหละครับมือฮ่อจคือมือวันทีสักเก้าจะเป็นมือที่ก็จ,จะมาลอกกระทงเดี๋ยวจะมาให้เพิ่งอีกท่านึงแต่ฝากกดติดตามไว้คนเริ่มบางแล้วคขาจึงบางกังนหมดที่บางหลายมีคนอยู่เรื่อยๆ นาทีสุดท้ายกลัมาฮอดทุกคนก็จะมีลายดอกมียุลุมดอกนึงแล้วก็ยุยยุนทางด้านหน้าจะงามแต่ะว่ามีเพลงเว้ยง,งามทุกคนเปดิปดไฟใส่ย้อนนด้านหลังของอ่านีอะไรโฮมพันเจ้าโนโกะนอะไรเท่าไรพวเนาะก็สาม,มารถมาเบิ่งมาสมมาท่ายมบได้แล้วก็จะมีเป็นอันนั้นน้อใหม่งามยุลุมโคตรงามเลยเว้ย จะมีแค่นี้เป็นอีกเคนึงที่ก็จะใส่โคงไฟแล้วมันจะมีดอกบวกัวงามอยู่ถึงบนดีดอกหนึ่งเนี่ยเบิ่งนํากันแต่ว่าต้องรุนาะก็จะเปิดเพลงเพราะว่ามันมีตัวลำโพงอยู่ทางหน้าย่างๆสามชีนวยเพราะเคนี้มันเป็นเขตอ,อาหารนะนะก็จะก็จะเปิดเพลงให้ผู้ที่มานั่งกินอาหารฟังเลยแต่ก็ต้องรุนพยายามที่เฮายางไหวต้องพยายามเล่งเพื่อที่จะบวกให้ถึกต่อบนตัวเพลงนันแหละ มาเพลงมาเป็นบาทมาเป็นบางฮันก็มีเพลงแท้อันนี้จะเป็นเขตอีกเขตหนึงจะมีดอกบัวงามเด้๋ย่อนไปฮอลลุมพคนเลยจะต,ต้องมองับพอเพลงคนใหม่ <laughs> ให้เบิงมองละเล็กไวนนะหน่อยนะเะนาะว่าตอนนี้เป็นเจ็ดโมงไป คน,ก,นกำลังรูปมาเลยทุกคนเนาะแต่ว่าคลิปเราจะขอปิดลงแต่เท่านี้เพราะมันกระสุดงานนี่ยแหละก็จะมีเพลงเนาะกฝากอีกหนึง่งกดไลค์กดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดแต่เท่านี้เราไปแล้วทุกคนเพลงดังแพลง